ในส่วนของการกีฬา คนอำเภอนาแกชอบเล่นกีฬามากนะครับโดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษา ก็มีปัญหาว่าสนามกีฬานะครับยังยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะก็เราอยากจะเห็นทีมงานเราอยากจะเห็นว่า เด็กเล่นกีฬาที่มีสนามกีฬาพร้อมเพรียงมีอุปกรณ์การกีฬาให้เด็กได้เล่น แล้วก็เมื่อเด็กประสบความสำเร็จ ด้านกีฬาแล้วอยากจะส่งเสริมให้เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยต่อไปนะครับในส่วนของเทศบาลนะครับ ในส่วนด้านการสาธารณสุขนะฮะ ในส่วนของสาธารณสุขนั้นโรงพยาบาลนาแก ขณะนี้นะครับเป็นโรงพยาบาลที่ ถือว่าเล็กเล็กมากนะฮะถ้าเทียบกับตัวอำเภอนะครับคืออำเภอนี่เป็นอำเภอใหญ่แต่โรงพยาบาลเรามีเตียงมีที่รองรับผู้ป่วยได้น้อยมากนะครับเราทางเทศบาลก็อยากจะมีจุดนะฮะมีมีจุดมีห้องปฐมพยาบาลมีคลินิก นะที่ที่โรงที่เทศบาลของเรานะเพื่อให้บริการประชาชนเป็นเบื้องต้น แล้วก็อยากจะเห็นประชาชนได้รับความสะดวก ในการนำส่งผู้ป่วยนะครับไปสู่โรงพยาบาลหรือส่งต่อไปยังโรงพยาบาล ประจำจังหวัดนะครับอันนี้ทางทางทีมงานเราอยากจะเห็นในส่วนนี้นะครับนอกจากนั้นแล้วในการดูแล ผู้ป่วยนะครับโดยเฉพาะผู้ป่วยติดเตียงของเราได้ไปเยี่ยมผู้ป่วยได้ไปเยี่ยมชาวบ้านและพบผู้ป่วยติดเตียงอยู่หลายรายนะครับอยากจะให้อยากจะเห็นว่าเทศบาลได้เข้าไปดูแลในส่วนนี้นะครับ ในส่วนของ ด้านเศรษฐกิจนะครับด้านเศรษฐกิจของอำเภอนาแกอำเภอนาแกก็อย่างที่ผมได้เรียนแล้วว่าเป็นศูนย์รวมในการกระจายสินค้าถ้าเราสามารถที่จะ ผันน้ำก่ำนะครับผันน้ำก่ำผันน้ำห้วยศรีคุณ แล้วก็ชลประทานนะครับชลประทานที่อยู่ทางริมเขาภูพาน ให้ มาสู่เกษตรกรที่อยู่ในเขตเทศบาลหรือในเขตอำเภอนาแกได้จะเป็นประโยชน์มหาศาลเลยนะครับ ที่จะผลิต ไม่ว่าจะเป็นสินค้าพืชผักสวนครัวหรือเลี้ยงสัตว์นะครับแล้วก็สามารถที่จะนำมาจำหน่ายที่ตลาดสดของอำเภอนาแกได้เลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วเรายังมีนโยบายที่จะส่งเสริมผลิตภัณฑ์พื้นบ้านของชาวอำเภอนาแกนะฮะให้ได้ขึ้นชื่อระดับประเทศนะครับแล้วก็ได้มาเป็นศูนย์กลางในการจำหน่ายให้กับ ให้กับชาวบ้านที่มา รับส่งสินค้าทั่วไปอยู่ที่ตลาดสดอำเภอนาแกนะครับอันนี้ก็เป็นนโยบายเบื้องต้นที่เราเห็นว่าอำเภอนาแกมีศักยภาพที่จะทำได้ในส่วนนี้นะครับ จุดจุดแข็งของเทศบาลนาแกก็คือคนนาแกเนี่ยนะครับเป็นคนที่รักถิ่นฐานบ้านเกิดนะฮะแล้วก็อยากจะเห็นอยากจะเห็นบ้านของตัวเองนะฮะเป็นเป็นบ้านที่ ได้รับการพัฒนานะครับเพราะฉะนั้นเราจะส่งเสริมอะไรรู้สึกจะ ง่ายสำหรับคนอำเภอนาแกนะครับไม่ว่าจะ ด้านการเกษตรด้านการ เลี้ยงสัตว์หรือว่าด้านการท่องเที่ยวด้านวัฒนธรรมนะฮะ โดยเฉพาะด้านวัฒนธรรมนี่มีจุดแข็งมากทุกตำบลมีสภาวัฒนธรรมตำบลนะครับพร้อมที่จะสนับสนุนให้อำเภอนาแก เป็นเป็นจุดเด่นนะครับ นอกจากนั้นแล้วจุดเด่นอีกอันหนึ่งก็คือทำเลที่ตั้งอำเภอนาแกเนี่ยแหละที่ที่สำคัญมากนะครับเป็นจุดเด่นที่ชัดเจนมากคือเดินทางไปมาสะดวกนะครับการคมนาคมสะดวกมากโดยเฉพาะในขณะนี้ถนนสี่เลนก็จะผ่านอำเภอนาแกแล้วนะครับไปสกลนครก็แค่สี่สิบกิโลนะครับไปนครพนมก็ประมาณหกสิบกว่ากิโลไปมุกดาหารก็ได้นะฮะไปธาตุพนมก็ได้ สนามบินก็ลงสกลนครก็ได้ ลงที่นครพนมก็ได้และในอนาคตก็คงจะ มีสนามบินที่คำปะหลายต่อไปนะฮะนาแกก็เลยเป็นเป็นศูนย์กลางที่จะ คนไปมาสะดวกนะครับ ในขณะนี้ เรากำลังมองเห็นว่าเราจะเปิดแหล่งท่องเที่ยวที่ภูพานนี่แหละฮะที่ที่เป็นแหล่งแหล่งใหญ่นะครับที่กำลังจะ สำรวจแล้วก็จะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวในการ ให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาที่อำเภอนาแกให้มากที่สุดอันนี้คือคือจุดเด่นของอำเภอนาแกเลยครับ ทีมงานของเราเป็นทีมงานที่มีประสบการณ์ โดยเป็นเป็นทีมงานถ้าจะว่าใหม่ทั้งหมดก็ก็ไม่เชิงเพราะจะใหม่เฉพาะในทีมของผู้บริหารนะฮะส่วนในทีมสธนั้น ส่วนใหญ่นะครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นจะเป็นคนเดิม ฉะนั้น ที่เราที่เรา ได้เปรียบหน่อยก็คือว่าเรามีเรามีสธเดิมที่รู้ปัญหาทุกด้านนะครับรู้ปัญหาของอำเภอนาแกรู้จุดอ่อนจุดแข็งอำเภอนาแก รู้จักประชาชนและก็เคยให้บริการประชาชนมาแล้วนะครับและก็ในส่วนของทีมบริหารที่เป็นจุดเด่นนะฮะที่เป็นจุดเด่นของทีมบริหารก็คือเป็นผู้ที่มีประสบการณ์เป็นผู้ที่ได้รับความเชื่อถือประสบความสำเร็จในการบริหารที่ผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็คิดว่าทีมของเราในการบริหารในในในทีมงานของเราจะไม่มีการลองผิดลองถูกนะฮะเนื่องจากว่าเราเราผ่านการบริหารมาเกือบทุกคนนะฮะที่นี่ในในในห้าในในฝ่ายบริหาร ผ่านการบริหารมาและก็ในการผ่านตำแหน่งบริหารนั้นผ่านมาด้วยความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้กำกับนะครับก็เป็นผู้กำกับหลายอำเภอท่านรองเน่งน้อยก็รักษาการประธานสภาวัฒนธรรมอำเภออยู่ นะครับในส่วนของวัฒนธรรมในส่วนของการจราจรความปลอดภัยก็ได้ท่านผู้กำกับเพิ่มศักดิ์ ในส่วนของการพัฒนา ชุมชนอะไรต่างๆก็มีท่านประจิตตีศรีซึ่งเคยเป็นพัฒนาการอำเภอมาซึ่งเรามีทีมงานครบถ้วนนะครับแม้กระทั่งทางเลขาก็เป็นวิศวกร นะเป็นวิศวกรเป็นผู้จัดการบริษัทที่ที่มองเห็นชัดในระดับต้นๆก็คือเรื่องการจราจรนะครับ หนึ่งเรื่องการจราจรรอบๆตลาดสดเนี่ยนะฮะ ตลาดสดของเราจริงๆแล้วมีมีผู้คนที่อยากจะมา อยากจะมาใช้บริการตลาดสดนี้มาก แต่พอมาพอมาแล้วปรากฏว่าตลาดสดการจราจรลำบากมากอย่างที่เราผ่านมานะฮะจะเห็นว่าการจอดรถสเปะสปะมาก แล้วก็เราไม่มีการจัดระบบจราจรที่ให้ความสะดวก นะครับ อันนี้คือคือส่วนที่เห็นชัดเลยว่า ในส่วนของตลาดสดนะครับ ส่วนในส่วนของ ในส่วนของการท่องเที่ยวนะฮะเราไม่ได้เราไม่ได้ประชาสัมพันธ์ ของดีของเรานะฮะเท่าที่ควร นะครับเราเราขาดการประชาสัมพันธ์ แล้วก็ขาดการ เตรียมการให้การต้อนรับนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ไม่ว่าจะเป็น ที่พัก ไม่ว่าจะเป็นไกด์นำเที่ยวนะฮะจริงๆแล้วนาแกมีของดีมากมายนะฮะนาแกเป็นเป็นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นที่นาแก โดยเฉพาะ เรื่อง เรื่อง ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยในอดีตนะฮะนาแกนี่ไม่ไม่ไม่ใช่เป็นการสร้างสตอรี่ขึ้นมาจะเป็นเรื่องจริงนะครับเป็นเรื่องที่น่าศึกษาถ้าเราสามารถที่จะประชาสัมพันธ์ให้คนทั่วโลกคนทั่วประเทศไทยได้ได้ทราบว่าประวัติของอำเภอนาแกเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับ ผมเข้าใจว่าคนจะมาเที่ยวนาแกนี่มากนะฮะฉะนั้น เทศบาลจะต้องมีหน้าที่ จัดการบ้านของตัวเองนะครับเพื่อรับนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะเรื่องการจราจรเรื่องความสะอาด นะครับเรื่อง ร้านอาหารเรื่องที่พักพวกนี้นะฮะที่จะอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว เราจะได้เตรียมการในในในเรื่องพวกนี้ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องความปลอดภัยนะครับ ความปลอดภัยผมลืมพูดไปนะฮะว่านาแกเรา มีตรอกซอกซอยมีบริเวณอาณาบริเวณกว้างขวาง เราก็เลยคิดว่าในอยากจะเห็นนาแกนี่มีกล้อง วงจรปิดนะครับติดตามเส้นทางต่างๆ เพื่อ ให้ความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยว แล้วก็ชาวอำเภอนาแกเรานะครับ ในส่วนนี้ก็จะได้เตรียมการในโครงสร้างพื้นฐานในส่วนนี้ครับ ผมคิดว่าถ้าถ้าทีมเราได้เข้ามานะฮะภายในสี่ปีเนี่ย ผมคิดว่านาแกเราเนี่ยอาจจะเป็น ในในในความคิดนะฮะที่ที่คิดไว้เนี่ยอยากจะมาเป็นอำเภออันดับหนึ่งของของจังหวัดนครพนมด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะว่าศักยภาพและก็ความพร้อมด้านต่างๆ มีขาดเฉพาะการบริหารจัดการเท่านั้นนะครับในขณะนี้ ถ้าเราสามารถที่จะเข้ามาบริหารจัดการ แล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ที่ดี คิดว่านาแกเราเนี่ยจะขึ้นมาเป็นอำเภอระดับต้นๆของของนครพนม น่าจะมาที่พระธาตุพนม และน่าจะกลับมานอนนาแกนะฮะหรือว่าถ้าไปถึงนครพนม ก็อาจจะมาค้างคืนที่นาแกคืนหนึ่งนะครับ เพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวอะไรต่างๆ ที่นาแกนั้นรองรับนักท่องเที่ยวได้พอสมควรครับ ทางกลุ่มของเราไม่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 ได้คำนึงถึงในส่วนนั้นนะครับทางกลุ่มของเราพยายามทำความเข้าใจกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะฮะให้เข้าใจถึงนโยบายเป็นหลักนะครับไม่ได้คำนึงถึงพรรคการเมืองเราเราไม่เคยพูดถึงพรรคการเมืองนะฮะพูดถึงเฉพาะนโยบายที่จะเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้อง ทำอย่างไรพ่อแม่พี่น้องถึงจะได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับจาก บุคคลที่พ่อแม่พี่น้องเลือกเข้าไป นะครับแล้วก็นโยบายเหล่านี้น่าจะนำอำเภอนาแกไปสู่อำเภออันดับหนึ่งของนครพนมนะครับก็คิดเพียงเท่านั้นครับ ก็อยากจะฝากถึงพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอนาแกนะครับที่ มีสิทธิ์เลือกตั้ง ท้องถิ่นในในครั้งนี้นะเทศบาลในครั้งนี้ว่าอยากจะให้ท่านได้ พิจารณากลุ่มรวมพลังคนรักนาแกว่านโยบายของเรานั้นเป็นอย่างไรนะครับเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนานาแกโดยรวมคนที่มีประสบการณ์นะครับ แล้วก็พร้อมที่จะรับใช้พ่อแม่พี่น้องนะฮะโดยด้วยด้วยหัวใจจริงๆนะครับพร้อม พร้อมกายพร้อมที่จะรับใช้พ่อแม่พี่น้องนะครับด้วย วิสัยทัศน์ที่ว่าพัฒนารอบด้าน บริหารด้วยความโปร่งใส ใส่ใจพ่อแม่พี่น้องดุจญาติมิตรนะครับก็ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องทางนครพนมทางอำเภออื่นๆด้วยนะครับว่านาแกของเราถ้ากลุ่มของเราเข้าไปเข้าไป ได้มีโอกาสได้เข้าไปบริหารเทศบาลเราจะบริหารอำเภอนาแกให้เป็นอำเภออันดับต้นๆของนครพนมให้ได้ครับ